ครับสำหรับแฟนฟุตบอลโดยเฉพาะสาวกบาร์เซโลนานะครับตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์แอดแล้วนะครับเข้ามาพูดคุยกันแบบเรียลไทม์พร้อมกิจกรรมเร้าใจลุ้นรับของรางวัลมากมายครับเพียงค้นหาใน ไลน์พิมพ์ @KWANFCB @ขวัญ FCB หรือจะสแกน QR Code ก็ได้แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแอดเลย
สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนามาเจอกันในวันอังคารที่ 23 มิถุนายน 2563 อัปเดตข่าวสารของสโมสรนะครับแล้วก็ที่สำคัญค่ำคืนนี้บาร์เซโลนามีโปรแกรมลงเตะเกมลาลีกานัดที่ 31 ของฤดูกาลจะเล่นที่คัมป์นูเจอกับแอตเลติกบิลเบาเป็นอีกหนึ่งเกมที่พลาดไม่ได้นะครับเส้นทาง 8 นัดที่เหลือของฤดูกาลถ้าเกิดว่าอยากจะลุ้นป้องกันแชมป์ลีกลาลีกาในซีซั่นนี้เนี่ยก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดเนื่องจากนัดล่าสุดเราเสมอกับเซบีย่า 0-0 ทำให้ตอนนี้มาดริดแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงด้วย head to head ที่ดีกว่านะครับลุ้นผลงานของตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปสนใจทีมอื่นเราต้องพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดเดี๋ยวมาปรีวิวความพร้อมกันนะว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ก่อนอื่นครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ครับแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง LINE @CTH123 หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ 029841812 ต่อ 3 ผลิตจากสมุนไพร 100% รับประกันความปลอดภัย และก็อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะแจ้งนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมจะปรับเปลี่ยนเวลาการลงคลิป ข่าวเช้าเนี่ยจะมา อัพช่วงประมาณ 8 โมงถึง 8 โมงครึ่งนะครับเนื่องจาก ให้ทุกท่านที่อยู่ระหว่างการเดินทางไปทำงานหรือว่าไปโรงเรียนต่างๆได้สามารถรับชมกันได้ในช่วงเช้าเลยปกติเนี่ยลง 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งหลายคนบอกว่า ไปทำงานแล้วไม่สะดวก นะต้องมาดูในช่วงบ่ายช่วงค่ำช่วงดึกอะไรก็ตามนะครับขออนุญาตเปลี่ยนเวลานะนับตั้งแต่วันนี้จะลงให้เร็วขึ้น 8 โมงถึง 8 โมงครึ่งก็เข้ามา ดูใน Channel ได้เลยนะครับเรื่องราวของเราในวันนี้ก่อนจะไปดูปรีวิวครับขออนุญาตแวะไปที่ข่าวใหญ่ก่อนเป็นการรายงานจากจาลูก้า ดิมาซิโอครับผู้สื่อข่าวคนดังของสกายอิตาเลียที่มีความน่าเชื่อถือสูงเขาบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยเอาจริงเอาจังครับในดีลของปีแอร์ อเมริกโอบาเมยองศูนย์หน้าตัวเก่งจากอาร์เซนอลจะดึงไปร่วมทีมถ้าเกิดว่าพลาดคว้าตัวเลาตาโร่ มาร์ติเนสของอินเตอร์มิลาน ก่อนหน้านี้บาร์ซ่าเคยมีข่าวกับโอบาเมยองมาแล้วแต่เป็นสำนักข่าวที่ ยังไม่มีความน่าเชื่อถือขนาดนั้นแต่วันนี้ครับมาจากทางดิมาซิโอซึ่งเราทราบกันอยู่แล้วว่านี่คือกูรูเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ เขาอธิบายเอาไว้ว่าดีลของเลาตาโร่ มาร์ติเนสกับบาร์เซโลนาไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้แต่ยังคงอยู่ในการเจรจากันอย่างต่อเนื่องแล้วมันมีความยากในดีลนี้เนื่องจากฝั่งอินเตอร์มิลานเนี่ยเขาไม่ยินยอมที่จะ ลดค่าตัวให้บาร์เซโลนายังคงตั้งเป้าเอาไว้ว่าต้องได้111ล้านยูโรถึงจะยอมปล่อยให้กับบาร์ซ่า ตรงจุดนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าบาร์ซ่าคิดยังไงว่าบาร์ซ่าจะพร้อมจ่ายจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าผลกระทบจากเรื่องของโควิดอะไรต่างๆนานาแล้วอีกทั้งเมื่อวานนี้ จูเซเป้ มาลอตต้าครับซึ่งเป็น CEO ของอินเตอร์มิลานเนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นครั้งที่2แล้วนะครับครั้งแรกเขาก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเขาคุยกับบาร์ซ่าจริงๆเกี่ยวกับดีลของเลาตาโร่แต่ยังไม่มีอะไรคืบหน้าและเลาตาโร่มีค่าฉีกสัญญาที่ชัดเจนวันนี้เขาออกมาพูด ทำนองเดิมครับเขาบอกว่าไม่แปลกที่ทำไมเลาตาโร่เนี่ยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมใหญ่ๆด้วยระดับฝีเท้าของเขาด้วยฟอร์มการเล่นของเขาที่น่าประทับใจในซีซั่นนี้แต่เราหมายถึงว่าอินเตอร์เนี่ยก็ยังคงมั่นใจว่าเลาตาโร่จะยังคงอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าเลาตาโร่ไม่เคยพูดถึงเรื่องของการย้ายทีมเลยยังคงมีสมาธิอยู่กับสโมสรยังคงทำผลงานกับทีมอย่างเต็มที่ทุกครั้งที่ได้รับโอกาสลงเล่นอันนี้คือบทสัมภาษณ์จากมาโรต้า ดิมาซิโอเอาบทสัมภาษณ์นั้นมารายงานต่อเนื่องว่าถ้าเกิดว่าดีลนี้มันพลาดจริงๆบาร์เซโลนาจะหันไปหาโอบาเมยองที่ ดูทรงแล้วไม่น่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีสื่อของอังกฤษหลายๆสำนักก็รายงานเอาไว้บอกว่าดู ปัจจัยต่างๆตอนนี้โอบาเมยองไม่น่าจะ ขยายสัญญาฉบับใหม่โดยในช่วงซัมเมอร์นี้เขาจะเหลือสัญญากับอาร์เซนอลอีกแค่ปีเดียวแล้วสื่อคาดการณ์นะครับว่าอาร์เซนอลไม่ต้องการเสียนักเตะไปแบบฟรีๆเพราะฉะนั้นก็พร้อมที่จะปล่อยหากได้ค่าตัวประมาณ 35-40 ล้านยูโรซึ่งมันเป็นตัวเลขที่บาร์ซ่าสามารถจ่ายได้อยู่แล้ว นะครับพอเป็นรายงานจากดิมาซิโอเนี่ยเรามองข้ามไม่ได้แล้วครับเราต้องรับฟังเอาไว้นะไม่แน่ไอสิ่งที่เราพูดกันไว้เล่นๆว่าเฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกไปเอาโอบาเมยองมาใช้งานก่อนสัก 2-3 ปีแล้วค่อยพยายามดึงเลาตาโร่มาร่วมทีมในช่วงนี้ก็ได้เนื่องจากปัจจุบันโอบาเมยองอายุ 31 ปีแต่ถ้าใครได้ดูฟอร์มการเล่นของเขากับอาร์เซนอลนะครับยังคงเห็นความ ยอดเยี่ยมของเขายังคงเห็นพิษสงยังคงเห็นความไร้กาจของโอบาเมยองโดยเฉพาะเรื่องของความเร็วที่เป็นจุดเด่นของเจ้าตัวเอามาใช้งานในระยะสั้นได้ก่อนแล้วช่วงนี้เราค่อยพยายาม ให้วิกฤตของโควิดมันผ่านพ้นไปก่อนแล้วเราค่อยไปหาเลาตาโร่ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็สามารถทำได้ นะครับก็ติดตามดูกันครับถ้าดิวเลาตาโร่ล่มเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าบาร์ซ่าจะไม่ได้ใครเข้ามาเสริมทัพ มีตัวเลือก ลองเอาไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับเรื่องราวต่อมาครับมาดูข่าวนี้กันหน่อยหลายคนเนี่ยแคปภาพนี้ส่งมาให้ผมเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็น ภาพจาก Instagram ของ Bleacher Report เป็นสื่อที่รายงานข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับเป็นการแบบ according มาจากแหล่งข่าวอื่นนะแล้วก็เอามาตัดภาพสวยๆเนี่ยเขาก็ตัดภาพมิลาเลมปาเนชชูเสื้อบาร์เซโลนาขณะที่อาตูเมโลชูเสื้อยูเวนตุสจริงๆเมื่อวานนี้ผมรายงานในดีลของอาตูไปแล้ว นะครับเบื้องต้นก็ลองย้อนกลับไปฟังกันได้หลายคนยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานที่ผ่านมา ต้องบอกว่า สิ่งที่ Bleacher Report เอามารายงานเนี่ยเขาอ้างอิงข้อมูลมาจากทางลารีพับบิก้าครับสื่อนี้เป็นสื่อของอิตาลีจริงๆเป็นสื่อใหญ่นะ จริงๆเป็นสื่อใหญ่แต่เป็นสื่อที่อยู่ในกรุงโรม ไม่ได้อยู่ในตูริน นะครับก็คือไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับยูเวนตุสโดยตรงเขารายงานบอกว่าบาร์เซโลนากับยูเวนตุสเนี่ยบรรลุข้อตกลงในการ swap deal ปาเนชกับอาตูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายงานข่าวค่อนข้างหวือหวา นะครับจริงๆเนี่ยมันก็สอดคล้องกับที่สื่อหลายๆสำนักรายงานก่อนหน้านี้ว่าบาร์ซ่าก็ไม่ปิดโอกาสทำให้ แฟนๆเนี่ยโหเข้าไปถล่มด่ากันเต็มเลยว่าเฮ้ยคิดได้ไงเอานักเตะ20ต้นๆไปแลกกับนักเตะที่อายุ30แล้ว ทำไมถึงคิดแบบนั้นนู่นนี่นั่นมันเป็นการรายงานของสื่อครับที่บอกว่าตกลงบรรลุกันข้อเสนอนู่นนี่นั่นแต่มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ มาดูการรายงานอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะเป็นผู้สื่อข่าว ที่มีชื่อว่ามาเซโล แบชเลอร์คนนี้เนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวชาวบราซิเลียนนะครับเป็นนักข่าวคนแรกเลย ที่รายงานว่าเนย์มาร์จะย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมง นะครับคนนี้เป็นคนที่รายงานคนแรก แล้วเขาพูดเกี่ยวกับดีลของอาตูเมโลไว้ยังไงบ้างเขาโพสต์ใน Twitter เป็นภาษาโปรตุเกส นะครับเบชเลอร์บอกว่าอาตูยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปเขาจะไม่รับฟังไม่สนใจข้อเสนอจากยูเวนตุสเป็นที่แน่ชัดว่า เขา จะจากบาร์เซโลนาไปก็ต่อเมื่อบาร์ซ่าบอกว่าไม่ต้องการตัวเขาแล้วเท่านั้น อันนี้คือสิ่งที่มาเซโล แบชเลอร์ ทวิตบอกเอาไว้ หมายความว่ายังไง หมายความว่าบาร์ซ่าถ้าเกิดว่าอยากจะขายอาตูจริงๆ ต้องไปบอกกับตัวนักเตะว่าเราไม่ต้องการคุณแล้ว แต่บาร์ซ่าไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ คือบาร์ซ่า open เปิดก็จริง เปิด ให้ดีลนี้สามารถเกิดขึ้นได้ แต่อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าสโมสรไม่มีสิทธิ์ไปบังคับนักเตะ หรือไม่มีสิทธิ์ไปบอกนักเตะว่าเราไม่ต้องการคุณอีกต่อไปแล้ว เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับการไปกีดกันการตัดสินใจของตัวนักเตะเอง ดังนั้นถ้าเกิดให้การตัดสินใจทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวอาตู มาเซโลแบชเลอร์เนี่ยเขาก็ยืนยันว่าจุดนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ยังไงอาตูก็จะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปแน่นอน เพราะฉะนั้นข่าวกับลาลีพับบิก้าเนี่ยมันค่อนข้างดูหวือหวา จนเกินไปหน่อย แต่สุดท้ายยังคงเชื่อนะครับว่าอาตูจะเลือกฝากอนาคตไว้กับบาร์เซโลนาเมื่อวานครับฟาบิโอ ปาราติชีคนนี้เป็นผู้อำนวยการกีฬาของยูเวนตุสก็ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับดีลนี้นะครับผู้สื่อข่าวถามว่าดีลของอาตูกับปาเนชเป็นยังไงบ้างปาราติชีให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่าเราเนี่ยได้มีการพูดคุยกับบาร์เซโลนาอยู่บ่อยๆแต่ปัจจุบันเนี่ย เราให้ความสำคัญไปที่เกมการแข่งขันในแต่ละนัดมากกว่า นะแล้วก็ ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าดีลนี้ มันมีกำหนด deadline วันที่ 30 มิถุนายนหรือเปล่า หลังจากที่มีข่าวออกมาบอกว่าถ้าพ้นวันที่ 30 มิถุนายนแล้วเนี่ยจะไม่คุยกันแล้วปาราติชีบอกว่าจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับการตกลงระหว่างทั้งสองสโมสรระหว่างตัวของผู้เล่นมันไม่ได้เกี่ยวกับวันที่ว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้า ปาราติชีเปิดเผยเองว่าตอนนี้คุยกับบาร์ซ่าจริงๆแต่ไม่มีความคืบหน้าในดีลนี้ นะครับก็อย่างที่บอกว่าให้เชื่อมั่น จงเชื่อมั่นในตัวอาตูเมโล ว่าเขาจะเลือกบาร์เซโลนา นะครับถ้าเป็นไปตามที่เบชเลอร์รายงานก็ ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล นะครับอ่ะโอเคนี่คือ2ข่าวใหญ่ๆนะจากนั้นมาดูปรีวิวเกมในค่ำคืนนี้ครับบาร์เซโลนาเล่นที่คัมป์นูเจอกับแอตเลติกบิลเบาก็ประกาศรายชื่อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับรายชื่อทั้งหมด ไม่มีแฟรงกี้เดยอง ไม่มีเซจิโรเบโตและไม่มีอุสมานเดมเบเล่ขาดแค่3คนส่วนที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดแซมูเอล อุมติตี้นะครับนัดที่แล้วเนี่ยโดนโทษแบนนัดนี้ กลับมามีชื่ออีกครั้งแล้วคาดว่าน่าจะได้ลงสนามด้วยอาจจะเป็นการพัก ลองเล่แล้วก็ใช้ปีเก้จับคู่กับอุมติตี้ เพราะว่าลองเล่เนี่ยก็ลงสนามติดต่อกันมาหลายนัด นะครับในขณะที่แนวรุกคนอื่นเนี่ยอยู่กันพร้อมเสร็จสรรพ หมดเลย เดยองเมื่อวานนี้ไปย้อนดูข่าวกันได้นะครับก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อ ขาขวา นะกล้ามเนื้อน่องขาขวามัน overload เกินไปนะครับระยะเวลาในการพักฟื้นเนี่ยยังไม่ได้มีกำหนด นะเมื่อวานนี้กีเก้เซเตียนให้สัมภาษณ์ใน press conference ก็บอกว่า จริงๆเดยองเนี่ยไม่ได้เจ็บหนักนะ อาจจะแบบพักแค่สัปดาห์เดียวหรือเปล่าคือถ้าพักสัปดาห์เดียวเนี่ย มันไปขัดแย้งกับที่สื่อรายงานสื่อบอกว่าเดยองอาจจะพลาด 2-3 สัปดาห์คือถ้าสัปดาห์เดียวไม่น่ากังวลนะครับก็เดี๋ยว week หน้าก็จะกลับมาได้แล้วเผลอๆเนี่ย ไม่รู้ว่าจะกลับมาทันเกมกับแอตเลติโกมาดริดหรือเปล่า อันนี้คือคนที่ขาดไปนะครับแล้วเชื่อไหมครับว่าเช้าวันนี้เนี่ย ข่าวของเดยองมันมีการรายงานจาก อีสปอร์เต้ เป็นสื่อของสเปนนะครับสถานีโทรทัศน์อีสปอร์เต้3เขารายงานบอกว่าเดยองเนี่ยรู้สึกโกรธไม่พอใจทีมแพทย์ของบาร์เซโลนา ที่ ทำให้ตัวเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากอาการ overload ของกล้ามเนื้อเนี่ย คนที่จะทราบเรื่องนี้ก่อนก็คือทีมแพทย์ว่านักเตะเนี่ย พร้อมที่จะลงสนามแบบเต็ม 90 นาทีหรือเปล่า แต่เหมือนกับทีมแพทย์ของสโมสรบาร์ซ่า ก็เชื่อว่าเดยองเล่นได้แต่ปรากฏว่าลงไปเล่นแล้วจริงๆเนี่ยเจ็บ นะครับทำให้รู้สึกเดยองรู้สึกว่าเฮ้ยโหมันไม่ work ว่ะ การที่จะรักษากับบาร์ซ่าเนี่ยเดี๋ยวเราแบบได้รับบาดเจ็บแล้วมันหายนานเกินไปนี่คือการเจ็บครั้งแรกของเดยองนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะสื่อ นะครับทีวี3เนี่ยเขาก็รายงานบอกว่าเดยองอาจจะเลือก บินไปรักษาอาการบาดเจ็บที่บ้านเกิดในฮอลแลนด์ โอ้โห คือปัญหาของทีมแพทย์บาร์ซ่าเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่า ลึกๆภายในแล้วเขาเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่ายังไงมันก็เป็นทีมแพทย์มืออาชีพเพราะว่าทีมแพทย์ชุดนี้นะครับผอ.ทีมแพทย์ของสโมสรบาร์ซ่าก็เป็นชุดเดิมที่ทำงานอยู่กับบาร์ซ่ามาตั้งแต่ยุคสมัยของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าหลุยส์ เอลิเก้ นะมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทีมแพทย์เยอะขนาดนั้น ก็เลยจะไปบอกว่าโอ้โหช่วงหลังๆเนี่ยที่นักเตะบาดเจ็บเป็นเพราะว่าแพทย์ของสโมสรไม่ดีหรือเปล่ามันมองจุดนั้นไม่ได้เพราะว่าแพทย์ก็ชุดเดิมครับ แพทย์ก็คือแพทย์ชุดเดิมที่ใช้งานมานานแล้วนะก็ไม่รู้ว่าบินไปรักษาตัวที่ฮอลแลนด์อย่างน้อยนักเตะก็สบายใจมากกว่าแล้วเผลอๆอาจจะหายเจ็บ เร็วกว่าที่คาดการไว้ก็เป็นไปได้ ในช่วงหลังๆครับบาร์ซ่าเจอกับแอตเลติกบิลเบาทีไรทำผลงานไม่ดีเลยนะครับ4นัดหลังสุดเนี่ยไม่ชนะบิลเบาเลยแม้แต่นัดเดียว เลกแรกที่บุกไปเยือนในบ้านของบิลเบา โดนอาดูริสในช่วงท้ายเกมแพ้0-1 ฤดูกาลที่แล้ว ขออภัย อินากี้วิลเลียมส์นะในนัดแรกไม่ใช่อาดูริสจำผิดนะครับเป็นอินากี้วิลเลียมส์ยิงเข้าไปในช่วงนาทีที่90ท้ายเกมเลยแพ้ 0-1 ฤดูกาลที่แล้ว2นัดที่เจอกันเนี่ย นะครับฤดูกาลก่อนเนี่ยเจอกัน3นัด เจอกัน3นัดมีฟุตบอลถ้วยด้วย1รายการ นะครับเสมอ 1-1 เสมอ 0-0 แล้วก็แพ้ 0-1 เท่ากับว่า4นัดหลังสุดเนี่ยบาร์ซ่าไม่ชนะแอตเลติกบิลเบาเลย ก็เป็นคู่แข่งที่ประมาทไม่ได้ นะครับผลงานในการ restart กลับมาเตะของบิลเบา3นัดที่ผ่านมาพวกเขาทำได้ดีนะครับมีเสมอกับแอตมาดริด1-1 เสมอกับเอบา2-2 แล้วก็ชนะเรอัลเบติส1-0 ขณะที่บาร์ซ่า ถล่มมายอร์กา 4-0 ชนะเลกาเนส 2-0 แล้วก็เสมอกับเซบีย่า 0-0 ดูสถิติต่างๆแล้วเนี่ยโอ้โหบาร์ซ่าไม่ได้เหนือกว่า สักเท่าไหร่ ตอนนี้ บิลเบาเนี่ยอยู่อันดับ10ของตารางคะแนนในขณะที่บาร์ซ่าอยู่อันดับ2นะครับมาดูเรื่องของผังการจัดทัพต่างๆนานาว่าบาร์ซ่าจะใช้ทีมผู้เล่นชุดไหนในการลงสนาม ก็ตามการคาดการณ์ของตรีบูน่านะครับเขาคิดว่าน่าจะออกมาเป็นเซตนี้ ผู้รักษาประตูมาร์คอังเดแทเซเกนแบ็คขวาเนลสันเซเมโดแบ็คซ้ายจอร์ดี้อัลบาคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นลองเล่หรืออุมติตี้ และก็อีกคนหนึ่งคือปิเก้ส่วน3มิดฟิลด์ครับหลังจากที่ใช้ราคิติชคู่กับ อาร์ตูโรวิดาลแล้วไม่ work ก็จะเปลี่ยนมาใช้เซตนี้เซคิโอบูสเกตอาร์ตูโรวิดาลแล้วก็อาตูเมโลส่วน3แนวรุกครับ SG คิดว่าน่าจะยังคงได้สตาร์ตต่อไปเมสซี่ กรีซมันน์ แล้วก็ซัวเรส จุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างเห็นต่างจาก line-up นี้ ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยมาร์ติน เบรธเวท มีโอกาสที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกหนึ่งครั้ง นะครับมีโอกาสที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงรวมถึงอันซูฟาติด้วยหลังจากที่เกมนัดก่อนเนี่ยเกิดเป็นเครื่องหมายคำถามว่าทำไมกิเก้เซเตียนถึงไม่ส่งอันซูฟาติลงสนาม นะครับซึ่งเจ้าตัวก็ให้คำตอบใน press conference โดยเซเตียนบอกว่าคือบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องดูความเข้มข้นของเกมด้วยว่านักเตะคนนั้นเนี่ย สามารถ ลงไปเพื่อ แก้เกมได้หรือเปล่าคือเซเตียนมองว่าการส่งฟาติลงไปในช่วงท้ายของเกมที่เจอเซบีย่าเนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างจากนักเตะที่ลงสนามอยู่ในทีมชุดนั้น นะครับแต่เกมนี้ฟาติมีลุ้นที่จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงเลย เดี๋ยวต้องรอดูว่า แข่งจริงๆเนี่ยแนวรุก เซเตียนจะใช้ใคร ส่วนฝั่งของบิลเบาเนี่ยก็อยู่กันครบนะครับ มูเนียอินกอโดบาเวสกาอินกิวิลเลียมส์กาเซีย พวกนี้เป็นตัวหลักๆที่จะลงสนามในเกมค่ำคืนนี้ เมื่อวานครับใน press conference เนี่ย อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญเลยเซเตียนโดนถามเรื่องของ รู้สึกเป็นกังวลไหมเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเรื่องอายุภายในทีมที่นักเตะบาร์ซ่าในทีมชุดนี้มีแต่ผู้เล่นแบบอายุเยอะๆอายุ30บวกกันแทบจะ ค่อนทีมแล้วอะ เซเตียนบอกว่าคือผมก็ไม่ได้วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการเล่นเนี่ยมันจะดีขึ้นได้ด้วยการวิ่ง วิ่งเข้าไปวิ่งเยอะๆนะหลายคนคิดแบบนั้นว่าทุกคนในสนามเนี่ยต้องวิ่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 งแต่ด้วยปรัชญาของผมเนี่ยผมมองตรงกันข้ามเลย แทนที่คุณจะวิ่งเยอะๆเนี่ย การจะเล่นให้ดีเนี่ยคือคุณต้องหยุด นะครับคุณต้องหยุดเนี่ยคุณต้อง stop ต้องหยุด หยุดเพื่อคิดว่าคุณจะเล่นยังไงไม่ใช่ว่าเอาแต่วิ่งวิ่งวิ่งคือผมเข้าใจเซเตียนนะครับสิ่งที่เซเตียนจะสื่อคือระบบการเล่นของแต่ละสโมสรไม่เหมือนกันเราจะเอาวิธีการเล่นของนักเตะแมนซิตี้ของลิเวอร์พูล ที่แบบโอ้โหวิ่งกันตลอด90นาทีเอามาเป็นเกณฑ์เป็นมาตรฐานไม่ได้คือจริงๆบาร์ซ่าก็ ไม่ใช่ ทีมที่เล่นในลักษณะแบบนั้นมานานแล้วนะครับคือแน่นอนในทุกยุคทุกสมัยมันจะมีนักเตะบางคนภายในทีม ที่โหวิ่งเป็นม้าเลยวิ่งแบบใส่หนักวิ่งจัดเต็ม ก็มีแต่มันก็จะต้องผสมกับนักเตะที่ไม่ได้วิ่งเยอะอย่างชาบี นะบูสเกตในยุครุ่งเรืองเนี่ยก็ไม่ใช่นักเตะที่วิ่งเยอะอันนี้คือสิ่งที่เซเตียนต้องการสื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นทั้งหมดมันไม่ใช่ว่าทุกคนในสนามจะต้องวิ่งกันตลอด นะแต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือคุณต้องคิด นะผมไม่ได้รู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเรื่องของอายุนักเตะภายในทีมแต่ผมสนใจเรื่องของสิ่งที่เราทำในสนามมากกว่าบางทีเนี่ยนักเตะดาวรุ่งอาจจะมี สภาพร่างกายที่ดีแต่ว่าเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของ การวิเคราะห์เกมเนี่ยอาจจะยังเป็นรองผู้เล่น ที่มีประสบการณ์สูงเพราะฉะนั้นผมจะใช้งานนักเตะในกลุ่มนี้ผสมผสานกันไปส่วนเรื่องของโอกาสดาวรุ่งเนี่ยเซเตียนให้สัมภาษณ์เอาไว้บอกว่าผมก็ยังคงยืน ย้ำจุดยืนเดิมนั่นก็คือนักเตะเยาวชนที่ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มีรายชื่ออยู่ในทีมชุดนี้ ทุกคนจะได้รับโอกาสในการลงสนามทั้งหมดแต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วย นะครับเซเตียนก็พูดเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้ลงเล่น ทุกนัด นะมาดูความคิดเห็นครับของบรรดากูรูต่างๆแมตช์รอของสปอร์ตโมครับให้บาร์ซ่าชนะ 2-1 นะ วิซอซับรามาเนียนครับของสปอร์ตคีด้าให้บาร์ซ่าชนะ 2-1 สกอร์เท่ากัน เขามองว่าเกมนี้มีโอกาสที่บาร์ซ่าจะเสียประตูหลังจากที่เก็บคลีนชีทมาได้ทั้ง3นัด ทั้ง4นัดหลังสุดสิ แล้วก็ ไมเลสคัตไลฟ์ของ90 มิลให้บาร์ซ่าชนะ3-0เลย นะครับส่วนตัวผมเนี่ยแน่นอนครับการเจอกับแอตเลติกบิลเบาโอ้โหมันคือความเคี่ยวอย่างหนึ่งแต่สถิติอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือการเล่นในบ้านของบาร์เซโลนาครับ บาร์ซ่าไม่แพ้ในคัมป์นูเนี่ยเกมลาลีกาสเปนมา27นัดติดต่อกันแล้ว27นัดติดต่อกันแล้ว ที่บาร์ซ่าไม่แพ้ในคัมป์นู อันนี้คือสถิติที่ทำให้เกมนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเชื่อใจได้เพราะฉะนั้น ผมมองไปที่สกอร์2-1คิดว่าบาร์ซ่าน่าจะเฉือนชนะได้แต่ก็เจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วก็ คงจะเสียประตูอย่างน้อยลูกหนึ่งนะครับแต่คิดว่าน่าจะเอาตัวรอดได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ติดตามให้กำลังใจดูคือมันพลาดไม่ได้ครับตัวนักเตะเขาก็รู้เรื่องนี้ดีว่าจะพลาดเกมนี้อีกไม่ได้แล้วไม่ฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการลุ้นป้องกันแชมป์ซีซั่นนี้มันจะกลายเป็นศูนย์ทันที คือถ้าเรา พลาดเนี่ยทางฝั่งมาดริดเขาจะได้ความกระหายได้ แรงจูงใจไปอย่างเต็มเปี่ยมเพราะฉะนั้นเกมนี้เราต้องทำให้เต็มที่นะครับก็สู้ๆนะให้กำลังใจทีมรักของเราเชียร์ไปด้วยกันแล้วก็คืนนี้เดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์หลังจบเกมเหมือนเดิมครับเวลาประมาณ ตี 5นะก็ฝากให้กำลังใจด้วยคิดเห็นยังไงกับ สกอร์ในเกมนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวเจอกันนะก็ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้จะมีการปรับเปลี่ยนเวลาลงคลิปนะครับประมาณ 8 โมงถึง 8 โมงครึ่งก็เข้ามาเจอกันในทุกๆวันวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียแล้วก็ฝากกดแชร์คลิปวิดีโอด้วยนะครับเจอกันใหม่ในค่ำคืนนี้นะบอลเตะตี 3ไลฟ์สดหลังจบเกมตี 5วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ